นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทานาคากันนะครับ ว้าว ก็ต้องมาฝนเอง
ฝนเอง ถ้าไม่อยากฝนเองก็มีแบบนี้ด้วย
อุปกรณ์คือมีแท่นเนี่ยนะครับ แท่นฝนแล้วก็เป็นท่อนไม้เลยทานาคา
ท่อนธนาคารค่ะ
ตอนแรกเขาก็จะฉีดน้ำลงไปก่อน แล้วก็มาฝนฝนฝน
ฝนให้มันแบบมีธนาคารที่จะทาได้แล้วค่ะ
ครับ มีแปรงปรัด
ค่ะ อันนี้สามารถใช้ได้ถึงพรุ่งนี้
ใช้ได้เป็น อ๋อ จนกว่าเปลือกนี่จะหมด
จนกว่าเปิดนี่เปิด
เขาใช้แค่เปลือกนี้ใช่ไหมครับโอ
ใช่ค่ะ
้
ทาไหมคะ
ทาทาทาแป๊บนึง อ่า มา แอดมินต้องขีดเส้นกลางก่อนเหรอ
เดี๋ยวมือไม่ตก
หมาย หมายไว้ก่อน
โอเค
อืม มาวัยรุ่น
อืมทางนี้
บ่ค่อยหันเลยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวทิดซีจะออกเองแบบนี้
หรอ
เย็นเย็นน่าจะเย็นสบาย
เนาะ
กันแดดด้วยนะคะ
เย็นเย็นดี ตั้งแต่เราทาครีมกันแดดมาแล้วอ่ะ
เราก็เพิ่มอีกไม่เป็นไร
<laughs> เอส พี เอฟ หนึ่งร้อย บาย ทานาคา